นะ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปอง้ปายสุขุคนนะครับ
โอ ยเอา เอาอย่างนี้ยาย
โอ้ย อันนี้มันมือ
เมื่อนี้ก็
ยาย
หน่อยฉัน
ได้ยินข่าวนะครับผมว่าน้อง
ยาย
จ้า
ปายนะครับผม
เอาอย่างนี้
ตายแล้ว
สิได้มาเล่น
นะ
ลงไปคุยกับแกให้แล้วไป
ในช่วงตลก บ่แม่นมาเล่นตลกลา
ไปเอาเสือมาปูคุยกันดีๆมาแหละ
มา อ่าเขาเรียกว่า
เออ
มาเป็นส่วนหนึ่งใน
เออ อาจารย์จ้าจ้าขอบคุณเด้อนางเด้
ฉากของตลก
อ
เออ
นะครับ
เออนั่นเด็ก
พี่น้อง
เออ
พี่น้องหลายเนาะไม่ยังวะเนี่ย
แกชื่ออะไรแกชื่ออะไรนี่แกชื่ออะไร
เอา เอานึกชื่อไม่ออก
ฮะ
โอเคมาก
ไอ้เน้น
สุดยอดครับพ่อพี่น้องนี่
ไอ้เน้นเออ
กำลังเตรียมตัว
คนสีคิ้ว
โอ
ดีแห้ละชื่อเน้นนั่นอย่าไปชื่อเฉลิมเด้อ
ทำไมไม่ชื่อเฉลิมมันดีนะครับ
แต่ดีละ
เป็นถึงรัฐมนตรีเลยนะ
เออรู้ละชื่อเฉลิมมันเขาวัดไม่ได้
ทำไมชื่อเขาไม่ได้หรอ
พระเกียรติ
ไม่
ไม่เคยได้ยินนี่เฉลิมพระเกียรติ
อะไรเอาเออโอ้ยเข้าเอียงกันได้
นี่ครับเตรียมขึ้นเวที
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีไหม
ไม่
ฉันยายหมอดเด้อเดี๋ยวนี้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้า
มาใช้คำว่าทองสมเด็จเพชรบ้านแพงนี่แหละยังไงก็ให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องจ๋า
อ่า
เออวันนี้เขาเปิดงานเขาไม่ได้จุดพลุเลย
เอาไม่ได้ชุดแล้วพอดีคณะกรรมการเพิ่นฟ้าว
เออปกติเราไปเล่นกันไหนกันแหละแต่เขาจะจุดพลุตุ๊บตุ๊บตุ๊บเมื่อคืนนี่เล่นอยู่บ้านอยู่อำเภอกาบเชิง
ยังไง บ้านอ่า
ได้แล้วนะครับ
ปราสาทเหม็น
ใช่
ต้องช่องจอม
เล่นอยู่นั่นเขาไม่เรียกผู้แกเอ้ย
เอาเขาเรียกยังไงเหรอ
แถวลำมันมากก็จะเรียกผู้นั่นแหละโอ้ยเขา
เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้นะครับ
เขา
ก็เรียกผู้
นี่
เขาก็เรียกเหมือนสารคามก็เรียกผู้
รอชมข่าว
แต่เมื่อคืนเขาไม่ได้เรียกผู้เลยเนี่ย
เขาเรียกอะไรเรา
พอผู้จุดขึ้นตุ้ม
อุ้ยหีอุ้ย
อุ้ยทำไมเขาเรียกอย่างนั้น
เรียกแบบไหน
นี่
มันเป็นคำอุทาน
นี่
อุ้ยเขาจะพูดในวัดในว่างานใหญ่ด้วยนะน่ะ
ทำไม
เออ งานใหญ่งานโตจะมาพูดได้ยังไงมันหยาบมันคาย
เอ้า มันไม่หยาบ
น่ เห็นไหม
ไม่หยาบได้ไงเหรอ
หีนี่ไม่หยาบ
ยังย้ำอีกอยู่
เอามันเป็นภาษาบาลีตรงนี้เขาหยุด
เอาคำนี้เป็นภาษาบาลีนี่
ภาษาบาลีเป็นคำบาลี
เออ
เอาอย่างพระเขานั่นเนาะอสังขาหิตังอสังขาหิเตอสังขาหิตังหิเตหิตังเต็มวัด
โอ
เท่านั้นยังไม่พอตอนท้ายยังมีอีกนะ
้ ยังมีอีก
เออปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ
ยังย้ำอีกอยู่โอ้ย
เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นหนียกมือไหว้เอา
ฮะ เจ้าก็เบ้าไปได้นะ
เออแต่ว่าแปลกอยู่เด้
เออ แปลกอะไรเหรอ
วันนี้ไปหาพระมาหาหลวงพ่อเจ้าอาวาส
เออเอาไป จ้ะ
ท่านให้สามฉันมาเด้
เอาเป็นตัวดีนี่
งวดนี้เด้
เอาท่านบอกว่ายังไง
เอาท่านบอกว่าโยมคำมอดเอ้ยมานั่งอยู่ใกล้ๆอาตมานี่
จ้ะ
เออจะให้พรมาละ
โอ้ให้พรเอา
ทีแรกท่านจะให้ไอ้มิตรทินนั่นแหละมิตรทินมดเลยให้พรเออพ นั่งลงท่านก็ว่าไงล่ะ
ว่ายังไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาวะล่ะ ไอ้ฉันก็ว่าเอ๊ะ กูได้อีกแล้วสาม
โอ้
จักจะเอาตัวไหนใส่พอจะออกมาจากท่านก็เลยลิ้นน้ำชาถวายท่าน
จ้า
ไอ้ตอนลิ้นน้ำชาท่านก็ท่วงมา
ท่วงว่าจังใดอีก
โยมระวังหก
โอ้ยได้คู่ไส้ละ
ได้คู่แล้ว
จ้า
นั่นเด็ก
นี่
เออ
สามหก
ใช่
เอามีนาขายนาเด้อ
ฮะ
มีรถขายรถ
เออ
เออ
แต่ว่าท่านก็ดูดวงไว้ให้ฉัน
เออ
คำว่าพ่อคนเด็กนี่มีแต่เรื่องแต่เล่าเลยตั้งแต่ปีห้าเก้ามาดวงไม่ค่อยดีนะโยมนะ
โอ้ย ดวงตก
เออมาปีนี้ได้มาคืนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยดวงจะดีเด้อ
นั่นผู้ใดก็ว่า
เออ อ่าผู้ใดก็ว่าบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอ่าเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ไว้นะเด้อโยมนี่มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
โอ้มีโอกาสเลย
เออ
ยืมก่อนนะเพื่อน
ก็เลยถามท่านว่างวดจะมาเนี่ยนี่ครับ
งวด
ท่านก็บอกว่าชาติหน้า แต่จะว่าไปแล้วฉันก็ถูกลอตเตอรี่ทุกงวดเด้อพี่น้อง
โอปาดเธอ
เอาจริงๆฉันไม่ได้คุย
ถูกรางวัลที่เท่าไหร่ล่ะ
ถูกงวดละตัวละตัว นั่นเด็กเป็นยังไงเอาแม่ค้าเป็นยังไงเป้าโอ้ยมีอยู่สองสามล้านคือจะขายดีเนาะอีแม่เอ้ย
ขายดีแหละแต่ว่าข้างนอกไม่ค่อยได้ขายว่ะ
เออ ทำไมข้างนอกเป็นอะไร
ข้างนอกนะคนเดินไปเดินมาไม่ค่อยได้ขาย
เอ้าทำไมขายไม่ได้ทำไมไม่มาปรึกษายายมอดล่ะ
เอายายมอดมีคาถาดีมีของดี
โอ้ยนี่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 เชี่ยวชาญแท้ๆเรื่องค้าขาย
ถ้าอย่างงั้นฝากบอดฝากผ่านเครื่องเสียงในใส่ข้างนอกเลย
ข้างนอกเด้อถ้าขายของไม่ดีฟังฉันเด้อ
บอก
ให้เปลี่ยนชื่อร้านทุกร้านเลย
เปลี่ยนเป็นยังไงเหรอ
ลงทาน รับรองว่าหมดซะเดี๋ยวนี้ นั่นเด็กอาตาหยุด
จ้า
ฉันว่าอย่างนี้
ว่าไงเหรอ
ฉันจะขออนุญาตไปบ้านเจ้าภาพจังหน่อย
งานอะไร
เอางานบวชดิ
เอาวันนี้มีงานบวช
มีงานบวช
จะไปทำอะไร
จะไปเรียกขวัญนาค
เอาเอาคุณยายนี่มีความสามารถเรียกขวัญนาคได้นี่
อุ้ยสมัยเป็นสาวฉันก็เรียกขวัญนาคแต่เดี๋ยวนี้มีคนถ่ายทอดต่อแล้ว
เอามีใครเหรอ
มอบให้หลาน
มอบให้หลานอยากฟังเสียงยายนิดๆว่าถ้าเคยทำขวัญนาคอ่ะ
เออ เรียกขวัญนาคอ่ะ
จ้า
เออ โอ้กูลืมไปแล้วอ่ะ
นี่แล้วเป็นสมองเบอร์เบอร์เอา
สี่สี่สี่สวัสดีมงคลชัยพ่อนาคเอ๋ย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงแกเนี่ยเราน่าจะร้องเพลงโคราชเพราะว่ะ
โอ้แต่ก่อนก็ร้องเนาะ
เอาขอฟังจังหน่อยเนี่ย
ถ้าได้อีแม่หม่อมนี่มาไว้ทำเมียแล้วมันมีจะเสียดอกนาน้องนา เป็นใหม่อะเป็นใหม่นี่ว่าแต่ตัวของน้องอยากได้แนวไหนนี่จะซื้อเลือกไปให้ละเป็นเมาเป็นมัว เป็นมัวถ้าสาวเวจะเต่งต้นทั้งเต่งบนติ่งใต้เอาสารพัดจะจัด ให้น้ำมันเด้อกูเอาน้ำมันก็ผัวกูก่อน
โอ้ พูดปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยเนาะเนาะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
ก็ ผัวฉันนักเรียนนี่อยู่ลำไปมาด
จ้าขอบคุณครับ
เออจากขอบคุณ
ได้ขึ้นมายี่สิบบาทขอให้ได้สักคืนสักยี่สิบล้าน
แกได้แบ่งยี่สิบนี่
จ้า
ทำไมฉันได้แบ่งเศร้า ลำเอียงเลยนี่
น้ำกันจ้าเอาใจยืดเป้าไป
เนี่ย ไปเด็ไปงานเจ้าภาพก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปไป จ้า
ขัวหมีทำงานอย่างนี้ขัวหมี
เอออุ้ยมันมีขวมี
เออหอมอันใดจะชื่นใจเท่าขัวหมี
มีโคราชมีโคราช โอ้ย โอ้ยจักเพลงหยังดอกเว้ย เว้ย
สอสอสอ เสียงพินคลอกับเสียงเสียง สัญญาว่าแหลมมาแล้ว เสียงพินแผ่วชวนให้ เสน่หา
พ่อ พ่อ
พ่อ
ไม่หยัง
มึงก็บังสุดกู
เออสิเอิ้นอิหยังก็บ่ให้เกียรติสุดแน่เนาะ
ว่าให้เกียรติสุดกูนะเว้ย
อ๋อ พ่อให้เป็นพ่อเอ้ย
เอ้ยแม่มึงตีกูเบ้มึงจนหีสีก
เนี่ย เอาอีกแล้ว
จะได้จะว่าใหญ่
คอยย่อซื่อๆหรออีแม่
กูเป็นแม่มึง
นั่นแหละคอยย่อซื่อๆหรอก
นี่
คือพ่อคือเหลียหลาย
มึงคือบ่บอกกูก่อนกว่าสิหยอกเจ้าหรือคือบ่ว่า
พ่อ
อันมีลูกผู้เดียวก็จะแม่นพี่น้องเอ้ย จะว่าเป็นจังไหน
เนี่ย
ก่อนข่อยสิมีบักนี่ข่อยฝันว่าได้สีนี้
มา
ลูกออกมาก็เลยคือกันกับลิง
ผู้ใดผมหรืออีแม่คือลิงอะนะ
กูบ่ได้คือลิง
บ่คือลิงอะคือหยัง
กูคือสนี มึงไข่เจ้าวะ
ไม่ยังใครเจ้า
ลูกละ
หยังเนี่ย
บวชซะเนาะลูกเนาะ
โอ้ยบ่บ่บ่เมียกับมันกันอะไรน้ำเขาเชื่อเว้ย
บวชศึกแล้วค่อยเอาเมีย กูสิไปขอให้ดอก
บ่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 
เป็นหยัง
อีแด่แม่
คอยบ่บวชคอยบ่บวช
เดี๋ยว ยาย แม่
บวชให้
อันลูกเจ้าตีนี่
ลูกกันละ
สิสิเผามือไหน
เผาใจไหนมันว่าได้เปื่อยอยู่
หยุดหยุดหยุด
เอา อันนี้
บวชบวช
เอาบวช
จ้า
ปาดกูเบิ่งหนังสับเปลือเมื่อคืนกับว่าเปียปะนี่
บวช มือนี่เราพี่เราน้อง เราพี่เราน้องมือนี่สิโกนผม
โอ้
ว่าจะโกนผม
จ้า
ให้ใจไหนโกนผมนาคมือนี่
พ่อโอ้แม่ เพื่อนมากินมาข้านน้ำให้แม่ไป
กินท่านทำไม
เออ
น้องเจ้า
โอ้เดี๋ยวนี้เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาซอยการซอยงาน
เพิ่นมาให้รางวัล
ลูกไส้เดียวสิแม่ มีลูกไส้ผู้เดียว
ลูกไส้เดียว ลูกไส้เดียว
ใส่ละไทยบ้านไทยเมืองไปใส่ละเพิ่น
ไปย่างไป ไปนี่เร็ว
อันแม่ขั้วแม่ขี่กันจะได้มาแรง
ไปย่างขึ้นไปย่าง
โอ้ยขอบคุณหลาย
มึงเป็นอะไรมึงเป็นคือจากกัดมึงตื่นเวทีแต่อีนาง
ๆอ่า
ฮะ
จ้ะ
มึงจะมาเรียกกูพอแล้วกูเป็นยายมึง ตั้งสติหน่อยลูกตั้งสติหน่อย
ยาก
อันนี้เจ้าแพบอยู่ไหมเจ้าแพบ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
อาเจ้าภาพอยู่ไหม
อยู่อยู่
มาเด้อดู
อยู่อยู่ครับ
เอ้าไล่หมาให้เบิ้ง
หมาไม่มี เจ้าภาพบ่ได้อยู่ในเฮียน
พันอะไรเนี่ยพันพุดเดิ้ลนี่คืออะไร
อ่า
ไอ้พวกนาอยู่อยู่เนี่ยนี่
จ้า
มันเห่าเป็นไหมเนี่ย
เจ้าภาพบ่มีหมาหรอกครับมีแต่ลิงครับ แต่ว่าลิงตัวนี้เฮี้ยนเฮี้ยนนี่ครับ
มันเป็นยังไง
ไล่กัดคน
เอาเป็นบุญเป็นงานทำไมไม่เห็นมีเขามีน้ำอะไรบ้างเว้ย
แม่ โอ้ยคือบ่กินมาตั้งแต่ปากซอยพุ่นเลยมากินหยังอยู่นี่ได้นี่
เอาจะใครเขาว่าเนาะมีงานเขาไม่เคย
เอา
อยากก็เรื่องของเจ้าของ
เราทัก มึงอยากหาพ่อหาแม่มึงอยากกระดอกกระเดียแท้
ใครเหรอแม่
อะไร
ใครเหรอ
ขายหน้าขายตากูซุ่มสันดานหมานี่
เจ้าอันนี้หมอทำขวัญ
ย่างดีๆย่างเชียบเชีย บอกว่าจะน้ำกลนกูมาหนูอีหาสันดานหมานี่
อันนี้อะไรนี่แม่แม่ครัวนี่
แต่สิแม่ขั้วตัวตัวมึงเข้าใจว่าอนามัยสันติ
โอ้โห
มากูสิพาไปห่อเอาแนวกินเนี่ย
มา
ใช่ล่ะ
ทางพี่
ปาดมาม่าไหลเป็นแต่เปียงแนวกินแต่บาดเนี่ย
งานใหญ่งานโตเนาะ
ว้ามาหลายปานนี่ขี่ใช่ใจเลยไหมป้า
ว้ายห้องน้ำหลายห้องน้ำหลาย
โอ้ บุยสิเข้าใจว่าอุ้งหญิงออกมาแล้วมาตีกล้องซิบลึบอยู่
โอ้ยกันหวงยิงไปจังซี่
ปาดขอเสียงพี่น้องและอำเภอนั่งร่องมากนะจ๊ะ
โอ้ ย นั่งร้องมาดมาจะใส่เย็บ ลำไปมาดขันนั่งร้องล้วน
ว้าย โอ้โถเอ้ยชีวิต
ได้ยัง
บอกคืนบอกฝันว่าสิมาประสบพบพอ
อะไรหรือ
ได้ยัง
แม่ใหญ่ ผัวเจ้าใกล้สิเบิดบุญแล้วเด้อนี่
เป็นหมอดู
โอ้ยพ่อเอ้ยอย่าสิถือโทษกดเชี่ยงลูกหลานเด้อ แหม่ บ่แม่นเราเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายทีนี้ เอาแตงพักออกผ้าป่าให้เรากิน
อันนี้นาคนี่นี่
ฮะ
นาคนี่
โอ้ยอย่ามาหนักเถอะ
อหย่าง
อุ้ยตัดหูออกบ่แม่นหนัก
ได้ยัง
ไม่ยัง
เอียนคักคัก
เบิ้งจังหนึงก็คือจังนกกระทาอย่างบ่สุกนี่เว้ย
เล่าหยังน่ะเนาะ
หมุนตุยหลุยตุยหลุยอยู่ข้อพับข้อเงี้ย
บ่ให้เกียรติแม่เขาเลยเนาะเว้าหยังก็ได้เว้าขวเว้าไก่เนาะ
อู้ เจ้าเป็นแม่แล้วตี
แม่เนี่ยลูกไส้ผู้เดียวนี่ล่ะลูกไส้ล่ะกู
อืม ว่าข่อยละว่าเป็นผัวกับเมียกันที่กันดอก
แม่มึง
เออ ได้ยินข่าวว่าสิมีงานมีการ
ฮะ
เอา
ไม่ยังอีก
เบิ่งหยังเด้อนี่ บ่เคยเห็นคนรอติ
โอ้ยอย่าสมาคนรอเถอะบอกอบตใหญ่
โอ้ยถามหยังก็บ่คิดเนาะจักค่อยสิตอบจังไดแล้วถามแนวนี้
เพิ่นถามหยังล่ะครับ
เอาถามจังไหนล่ะเอา
คือค่อยใหญ่แท้ว่ะ
เอ้า อันนั้นแม่นผู้ใดล่ะบ่ะ
อ๋อว้าว
ยังยังไง ไป
โอ้ย
ยังไง
ว่าแล้วตัว
ยัง
ข้าวต้มกูห่อไว้มันบ่เหลือ
มันมาแม่นข้าวต้ม
มันไม่หยัง
ซีนโคนกู
ปาด โคตรพ่อโคตรแม่
ยังยัง
แม่ครัวแม่ครัว
ไม่ยังล่ะท่านผู้อาวุโส
เป็นหยังยังไปมั่วผู้สอนร่อนไส้
โอ้ยประมาณมันมันเสียงข้าวต้ม
เอออีนี่แม่
ยังยังเลย
มึงสิเอาบ่ค่าโต
ใส่
ขาแรงมันค่าโต
ค่าแม่ครัวมึง
ใส่ละใส่ละหน้า
ฮะ
ใส่ละหน้า
นี่เด้นะ
เฮ้ย
อันนั้นทีมแม่ครัวนี่ ไอ้เหินมาเมื่อกี้นี่คือที่แม่นพี่อ้วนเนาะ
เอา
ขาดนละว่าสินเนี่ยคือเหม็นนะวะ
มาได้พิธีหรือยังจะได้เรียกขวัญนาคอู้เลย
เอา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 
ปอบนี่ก็ได้
เหม็นว่ะ
วันนี้สองสามโมงแล้วเนี่ยสามโมงกว่าแล้ว
ใส่ละผู้ใดหมอพามมาไป
มาแล้ว
ใส่ละหมอพาม
นี่
หมอขวัญหมอขวัญก็มาแล้ว
ลูกสาวกูนี่
หมอพามจะได้สิมาเป็นแม่ยิ่งสามารถสิสู้ขวัญเขาได้
เอาประเพณีทางไทย
นี่นี่นี่หลานกูนี่หลานกูนี่หลานหลานหลานนี่
เอาอย่าไปกอดเขาเป็นแสบเป็นสาว
เขาเขาเห็นแนวนี้
เอาไว้ก่อนก็ได้ที่หลานกูแม่กูหลานกูนี่หลานหลานนี่
เอานางลงนางลง
อย่าไปหากอดเขาเป็นแม่ยาแม่ยิ่งเป็น
นาคนางลง
พาหลานนางแน่พาหลานนางแน่
ลูกเป็นหลาน
เอานางลงแม่เจ้าภาพนางลงเป็นไพ่มหาสมุทร
โอ้ย มาซอยงานจังไหนจังบ่มีแนวกินบ้านเนี่ย
แนวกิน
ไปนางไปเรียกขวัญนาค
เออ
อยากจะน้ำแนวกินแล้วเอาสเต็ก
แม่มึง
ศูนย์
อันนี้ออกได้กี่งานละ
ฮะ
ออกได้กี่งานละ
โอ้หลายงานแล้ว
เอ๊ะ
งานบวชหลายงานแล้วมีทุกปีอีนาง
นี่บอกไอ้
จัดการ
เอาเอาแบบภาคกลางเด้อเอาแบบทับขวัญนาคกูเบิก
ไม่ได้ สู่ขวัญทับขวัญนาค
โอ้
จ้า
ย มึงก็ให้เกียรติเพิ่นในพี่
หลานสาว
เออ เอาไอ้นางเรียกขวัญนาคเลยเอา
สอยสอยพี่น้องสอยสอย
สาย อ่ะอย่าสวนสมาธิทั้งนั้นเขาจะเรียกขวัญนาค
โอ้ยมันเมาเรา
เอาไอ้นางสอยสอยนั่นกูว่า
อย่าซ่ามันมันเมาเรา อยู่แต่เจ้าของ
โอ้ นาคจ๋า สีกาขอสั่ง น้ำตาไหล
เอาตั้งใจได้ลูกเด้อ
หลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร ห่มกายปฏิบัติแบบ
มึงสิตายที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีหลาอยากกินต้มอึ่งวะตี
อีปอบนี่ก็เขาเกิน
เอา เอามันมาว่าหันบ่ได้ยินตี
ว่าจะไหน
อยากต้มอึ่งอยากต้ม ละอื้อละอื้อละ
โอ้ยภาคเอ้ย
โอ้ย จะพ่อให้เกียรติกูคักซะ
ความสู้ขวัญเขาบาสีนาคเขา
เนี่ยม่วน
เอาบ่ายต่อบ่ายต่อเอา
เอาต่ออีหล่าเอาไว้ยังไปสร้างกิน
เอาว่าต่อนะ ถึงไหนแล้ววุ้นี่
เออ
มันคือจะ มันบ่เป็นงานตาย
มันมีถูกงานจริงๆดอกนะ
มาสูแท้
พวกกวนงานนี่ ว่าแต่ว่าตรงไหนมีงานแล้วเอาแหละได้กลิ่น
เริ่มไหมอีหล่าเริ่มไหม
ไม่ต้องเชิญดอก
แหมคนเสื้อจะมันเสียศักดิ์ศรีอย่าง
เอาเริ่มไหม
โอ
รู้จักอยู่ว่างานฟรี
นาคจ๋า สีกาขอทาง น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ
เอาแล้ว
ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร ลงกายปฏิบัติ
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดพาสูพรใส่บาสีนาค
กวนงาน
อ่ะมันมวน
แม่สูบอกสิ
อ่ะมันมวนเนาะเฮือ
มวนกับฟังไปใส่ตัวฟังซุ่มฟังเสียงเขา
เสียง โอ๊ยบ่พื้นเสียงมันเสียงดีอยู่แล้ว
เออ
ไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบนน่ะเจ้าภาพ
ไปให้กับเขา
เอาเฮ็ดอยู่นี่
ตอนแรกนั่นมีอหย่างงานเลยนี่
มือแรงเนี่ย
เออ
ก็ที่มีแห่นาคโอ้แห่แห่นาคก็ บ่ยากบ่ยากบ่ยากเอาอย่างงั้นเอาสาวหน่อยงั้นก็ได้
ไปเงาะเงาะ
อะ
งานนาคงานนาค
สามแปลรถแห่มาไป
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแห่นาคสักก่อน
เอาเดี๋ยวไปบวชนาคด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
เออเอาบุญด้วยกัน
ปาดมุเจ้าบ่บงผมหนักก่อนตีสิแฮก็ได้
ผมจะได้ไปแถมาแต่วัดแล้ว
โอ้ยหลุดมุเจ้ามาสั่งกา
โอ้ ปาด
แม่งไปลักงัดเฮ้าหัวผู้ใดมาละบัดนี้
รถ
จะมันสู้ลู่สู้ไล่เนาะสู
มันหยังเนี่ย
ไปไปทำพิธีเอาหน้าเขาโบสถ์ซะ
เอานะ
แห่นาค
แต่มันไม่เขาโบสถ์กับ
ฮะ
เอาไปเขา
เขาแมมแม่นเผาทิ้งแมมเลย
อู้เจ้าเคยเห็นบ่ว่าพื้นแห่นาคก็เห็นทั้งเมืองไสยภูมิ
ฮะ
เมืองไสยภูมินี่เขาแห่นาคโหด
ฮะ
ไอ้อยู่บ้านโน้นสะเหลาเขาแห่นาคโหด
แม่นเออ
เอออันนี้ แห่นาคยังไงนี่หาเหตุ
อันนี้แบบไหน
ฮะ
อันนี้โหดบ่เนี่ย
ก็บ่รู้แล้วก็เอาแห่ไปว่าเฮ้อแห่เขาโบสถ์เด้ไปไปไปพี่นาง
อ่ะ
โอ้บางนี่มึงจอยโหดมึงบ่มีแห้งหรอกมากูหามกูหาม
เป็นวุ่นวุ่นไว้ไว้
จากนี
กูหาม
้ขอเรียนเชิญบรรดาเพชรทายาทท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ขึ้นบันไดซ้ายลงบันไดขวาล้างมือ แล้วก็ไว้อะ เฮ้อ
อ้าวแห่ ก็บ่เบิ่งกันแน่สูเอ้ย
โอ้ยจะเป็นบ่เบิ่ง
มึงก็จับแน่นๆคือหมานะแม่
มันไม่หาหมูไปขายได้ดิ
ก็เลยสิบ่ได้บวช
มาเอาบุญเนี่ยบ่ได้เอาบาป
อ่า อ่า
เอาไป
ไปไป
แห่เข้าโบสถ์
แน่
อาแม่นาคก้อนดอกไม้
เดี๋ยวไว้
อ่ะ
มึงไปหามจังสิมันจะหามกันได้ทีเดียวเนี่ย
ลูกกูที่ตก
ยัง
มึงปีนไหม
เป็น
ปีน
หันหน้าไผหันหน้ามันมันจังจะไปกันได้
บ่
ปีนไผปีนมัน
เออ
มันจะหันใส่กันแล้วฉันมันจะย่างไปใส่
เอาไปบัดนี้ไป
เออ
เอาอีกแล้ว
เออ
โอ้
ออกไม่ออก
โอ้ยพ่อแม่
มันบ่แม่มันบ่แม่
จังสิ
มันบ่ถือกูที่ว่า กูที่ว่าให้ฟัง
มันก็เลยจะเหย้าตายเอาจังสิ
เอาแต่ไปสิหามรถนะ
อีแม่ขั้ว
ใส่มึงอยู่ใส่
อีหัน มึงปีนหน้าไปบุญบักนั่นปีนหน้าน้ำก้นมึง
เออ ไปบัดนี้
เอา
ทางพุ่น
ลุกขึ้นลูก
เอาไปบัดนี้
เชิญ
ลำบากเนาะ
สร้างแง่นาค
ไปเต็มเฮนาคบ้านโน้นสะเหลา
เออ
ไปไปไปโอ้ยตายพอดีละ
เอาจังสิสนาเอ้ยย่างเอา
มา
บ่ได้บวช
ลูกเอ้ย คันบ่นั้นบ่ได้บวชดอก
บ่ได้บวช
โอ้ตายกู
รับงานนี้แล้วแล้วมืออื่นรับแจกเขาบอกเอ็ดดี้ผีกองก้อย
ปัดเลยบัด แม่
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดรวยทั้งทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มสมมที วิวเอสซีรีส์เรตติ้งเกาหลีที่หนึ่งภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกสมุนสมุนไพรตอนเสือกินก็กินก่อนน้ำยาปรับนุ่มฝ่ายลาย กับเตาสุด